นี่รายการ พอสมควรเลยนะเนี่ยพอสมควรเลยเหลืองมาเลยเหลืองดำตัวใหม่ล่าสุดนะ RG Roadglide การแต่งคันนี้ก็พอสมควรส่วนชุดบันเทิงเดี๋ยวตามมาชุดบันเทิงเดี๋ยวตามมานี่ฟาดก็บ่ายโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวรีบลุยเลยดีกว่าครับผมขอขอบคุณครับ
Your smile keeps playing, you're miles away, yeah. I would go overseas just like that. Don't overthink it, why can't you stay here? Give me the call and I'll just be there like that. I don't understand it, but you keep me together when everything around me keeps me under pressure, yeah. It's
มาโอเควันนี้รูปหล่อพระเอกประจำการเลยมาแล้วจาก AS 0 กิโลใหม่แกะกล่องนะเหลืองมาเลยเหลืองดำตัวใหม่ล่าสุดนะ RG Roadglide ผมบอกแล้วหล่อไหมหล่อแต่ยังไงมันก็ไม่มีจบเรื่อง HD อย่างที่ผมบอก นี่รายการ พอสมควรเลยนะเนี่ยพอสมควรเลยก็โอเคอันดับแรกก็สตาร์ทกันที่แวน and High ตัวนี้เอา high output ไปเล่นนะ oversize 4.5 นิ้วนะครับผม 4.5 นิ้วท่อไปแล้ว 1 ชุดก่อนอันดับแรกนะ แล้วก็มาแฮนด์12 นิ้ว 12 นิ้วตัวนี้โอเคก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็ยังใช้ step เดิมๆได้พอดีพอดีจะมี Tour Pack นะสำหรับเดินทางที่ผมบอกแล้ว Tour Pack ตัวนี้จะเป็นไซส์กลางนะครับเป็นไซส์กลางไม่ใช่ไซส์ king นะ Tour Pack ก็จะเป็นชุดนี้นี่รูปหล่อนี่แง้ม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 นะ Tour Pack โอเคนะก็ไว้สำหรับคนนั่งท้ายด้วยแล้วก็เอาไว้เก็บสัมภาระด้วยแล้วก็จะมีตะแกรงวางบน Tour Pack อีกชุดหนึ่งเอาไว้เวลามัดกระเป๋าเผื่อเยอะนิดนึงแล้วก็จะมีอกไก่ CVO นะมีอกไก่ CVO แล้วก็จะมีชุดไฟท้ายกระเป๋าไฟท้ายก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับผมชุดนี้เอาไว้เวลายามค่ำคืนที่ผมบอกแล้วความชัดเจนอ่ะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นความสว่างมากขึ้นเพราะเดิมๆไฟท้ายเรามีดวงแค่นี้มีดวงแค่นี้นะไอ้ step ต่อไปอ่ะเดี๋ยวจะเป็นชุดท้าย CVO มันจะเป็นไปตาม step อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกเลยนะชุดท้าย CVO มันจะมีพวกปลอกเร่งแล้วก็จะเป็นตัวนี่เลยนี่เจมบอลนะนี่ HD Tech นี่ HD Tech นะครับ HD Tech ของเราตัวนี้จาก US จาก US นี่ โอ้โหเป็นไงนี่ชุดนี้ ใหม่แกะกล่องอย่างที่บอกมาแล้วใหม่แกะกล่องไม่ต้องกลัวไฟเลี้ยวหน้า LED แล้วก็จะเป็นตัวคาดชิวก็จะเป็นมันจะเป็น daylight นะครับเป็น daylight แล้วก็จะเป็นทั้งไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับผมก็โอเคการแต่งคันนี้ก็พอสมควรส่วนชุดบันเทิงเดี๋ยวตามมาชุดบันเทิงเดี๋ยวตามมามีพวกสายสกง skimming มีพวกหัวตรงหัวเทียน skimming เปลี่ยนหมดเลยนะครับเดี๋ยวรีบลุยละพี่เขาบอกไม่เร่งไม่เร่งทำใจเย็นๆเลยครับเดี๋ยวเย็นๆนี้เสร็จไหม
โหยหาความรักความเมตตา
โอ้โห นี่ฟาดก็บ่ายโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวรีบลุยเลยดีกว่าครับผมขอขอบคุณครับ
Got nothing to hide. I got nothing to hide. I got nothing to hide. Nothing, got nothing to hide. Nothing, got nothing to hide. I got nothing, got nothing to hide. I got nothing to hide.
ร้อยนะอย่างที่ผมบอกไปแล้ว HD อ่ะถ้ามันไม่แต่งมันก็คงไม่ใช่ HD นะก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วจบเรียบร้อยนะนี่แฮนด์12 นิ้วนะครับผมพร้อมปอกเร่งแต่งอย่างที่บอกแล้วว่าแฮนด์เดิมเนี่ยเวลามันนั่งเนี่ยผมบอกแล้วว่ามือจะออกพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยมือมันจะตั้งตรงนี้มันจะทำให้ท่านั่งเราขับสบายขึ้นเรียบร้อย RG เหลืองดำใหม่ล่าสุดเลยแกะกล่องก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะที่มอบความไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหลทัวพงทัวแผงเห็นไหมครับผมเห็นทัวแผงไหม เห็นไหมโอเคนะแล้วก็ตะกงตะแกรงไฟตรงไฟท้ายนี่ไฟตรงไฟท้ายนี่เห็นไหมไฟกระเป๋าข้างสำหรับการเดินทางยามค่ำคืนแล้วก็ความจุของกระเป๋าลูกนี้ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะครับผมไฟหน้า LED ไฟหน้า LED ตัวนี้เป็น HD Tech นะครับผมเป็น HD Tech ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความสว่างตัวนี้จะเป็น Daylight ด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยว LED ก็โอเคนะพอสมควรนะจบ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ดึกเลยเล่นไปเที่ยงคืนเลยไม่รีบไม่รีบนะไม่รีบแต่ว่าขอวันนี้เลยเย็นนี้เลยนะโอเคก็สำนักคนสองล้อแซ่ไหลขอขอบคุณในรายการเนี่ยที่บอกเลย นะพอสมควรอ่ะโอเคตามนั้นผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจากสำนักคนสองล้อแซ่ไหลขอขอบคุณครับ
Something on my face, something in my veins, tears. And
Takes, don't know what it takes to move. The more that I've done, the less I become. I just live forever within our souls. So do even know, and life will go on. And then will become just nothing at all. Just nothing, just nothing, just nothing, just nothing at all, nothing at all, nothing at all, nothing at all.
And they will become just nothing at all.
You've seen all the words we felt, just you know what it meant, so you took it away.